สวัสดีค่ะนักเรียน ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เราจะมาเรียนรู้ต่อเนื่องจากหน่วยการเรียนรู้ที่1นะคะ เรื่องระบบจำนวนนะคะ หัวข้อ 1.3 จำนวนตรงข้ามและค่าสมบูรณ์นะคะ จำนวนตรงข้ามนะคะ พิจารณาจำนวนเต็มนะคะ บนเส้นจำนวนต่อไปนี้นะคะ จะเห็นว่า 3 และลบ3อยู่ห่างจาก 0 เป็นระยะ 3 หน่วยเท่ากันนะคะ 5 และลบ5อยู่ห่างจาก 0 เป็นระยะ 5 หน่วยเท่ากันนะคะ แสดงว่า 3 เป็นจำนวนตรงข้ามของลบ3นะคะ และลบ3ก็เป็นจำนวนตรงข้ามของ 3 เช่นเดียวกันกับ 5 นะคะ ก็เป็นจำนวนตรงข้ามของลบ5และลบ5ก็เป็นจำนวนตรงข้ามของ 5 นะคะ เรียก 3 และลบ3ว่าเป็นจำนวนตรงข้ามซึ่งกันและกัน 5 และลบ5เป็นจำนวนตรงข้ามซึ่งกันและกันนะคะ สรุปก็คือเมื่อ a เป็นจำนวนใดๆ เขียนแทนจำนวนตรงข้ามของ a ด้วยสัญลักษณ์ลบ a นะคะ ต่อไปค่าสมบูรณ์นะคะ ค่าสมบูรณ์ของจำนวนเต็มเป็นระยะห่างระหว่างจำนวนเต็มนั้นกับศูนย์บนเส้นจำนวนนะคะ นักเรียนทราบแล้วว่าจำนวนตรงข้ามของ 3 เท่ากับลบ3นะคะ ลองพิจารณาระยะห่างระหว่าง 3 กับ 0 และระยะห่างระหว่างลบ3กับ 0 โดยใช้เส้นจำนวนนะคะ จากเส้นจำนวนนะคะ 3 อยู่ห่างจาก 0 เป็นระยะ 3 หน่วย จะกล่าวได้ว่าค่าสมบูรณ์ของ 3 เท่ากับ 3 นะคะ ลบ3อยู่ห่างจาก 0 เป็นระยะ 3 หน่วย จะกล่าวได้ว่าค่าสมบูรณ์ของลบ3เท่ากับ 3 ดังนั้นนะคะ สรุปได้ว่าเมื่อ a เป็นจำนวนเต็มใดๆ เขียนแทนค่าสมบูรณ์ของ a ด้วยสัญลักษณ์ค่าสมบูรณ์ a นะคะ ค่าสมบูรณ์ 3 เท่ากับ 3 เขียนได้ว่าค่าสมบูรณ์ 3 เท่ากับ 3 ค่าสมบูรณ์ของลบ3เท่ากับ 3 เขียนได้ว่าค่าสมบูรณ์ลบ3เท่ากับ 3 ค่าสมบูรณ์ของ 0 เท่ากับ 0 เขียนได้ว่าค่าสมบูรณ์ 0 เท่ากับ 0 ค่าสมบูรณ์ของจำนวนเต็มใดๆ ที่ไม่ใช่ 0 จะเป็นจำนวนเต็มบวก และค่าสมบูรณ์ของ 0 เท่ากับ 0 เสมอนะคะเช่นตัวอย่างที่ 3 นะคะ ค่าสมบูรณ์ของ 17 เท่ากับ 17 ค่าสมบูรณ์ของลบ 17 เท่ากับ 17 ลบค่าสมบูรณ์ 17 เท่ากับลบ 17 ลบค่าสมบูรณ์ของลบ 17 ก็เท่ากับลบ 17 นะคะ ค่ะ จากที่ครูได้อธิบายมานะคะ ก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกทักษะที่ 1.3 นะคะ ในหน้าที่ 9 นะคะ ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ใหญ่นะคะ ขอให้นักเรียนนะคะ ตั้งใจเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ